สวัสดีครับพบกับผมโอ๊คเมืองยศไรเดอร์นะครับวันนี้จะมารีวิว Wave 125s ตัวไมล์ดิจิตอลนะครับ คันนี้ ได้เล่มชุดโอน ภาษีและพรบ65นะครับ ภาษีไม่ขาด รถเดิมๆเดิมๆเลยครับ สติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบหมดนะครับรถสีเดิมเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ ดูชุดสีก่อนเลยครับ ชุดสีรอบคันสวยๆนะครับ
ถ่ายรถออกคลิปเหรอ ถ่ายรถออกคลิป
ชุดสีสวยๆนะครับ
นี่ไม่ใช่ผู้ชาย
สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่เชื่อมครับ เบาะยังเดิมนะครับ มาดูระบบไฟครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย แต่ดังนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบสตาร์ทกันครับ นี่ รถไม่หอนไม่ควันไม่ดังนะครับ เครื่องเงียบกริบ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โอ๊คเมืองยศไรเดอร์นะครับ หรือโทร 0649743166 จบการรีวิว Wave 125S ภาษี 65 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ